สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Trade Recap ของ The Lab Trading นะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมา Recap นะครับของชุดเทรดที่ผมเข้าเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เดือน เจ็ด สองพันยี่สิบห้า นะครับ เป็นคู่ทองคำนะครับ ก็เอ่อผมจะใช้ เอ็ม สิบห้า นะครับ เป็น High Time Frame ของผมนะครับ เป็น Time Frame ใหญ่ของผม เนื่องจาก Time Frame เอ็ม สิบห้า ขึ้นไปเนี่ยนะครับ ผมจะไม่ได้ว่าเห็นโครงสร้างนะครับ หรือว่า Setup ของราคาที่ชัดเจนนะผมเลยซูมเข้ามาดูแล้วก็เห็นว่า เอ็ม สิบห้า เนี่ยเป็น Time Frame ที่ใหญ่ที่สุดของผมนะที่ผมพอจะเห็นโครงสร้างราคานะครับผมก็จะดูก่อนว่าราคาปัจจุบันเนี่ยนะครับได้เกิดอะไรแล้วบ้างนะครับ ซึ่งผมจะเห็นเลยว่าราคาตรงนี้นะครับได้เกิดการเคลียร์ liquidity ของเอเชียนะครับหรือว่าเกิดการเคลียร์ sell side liquidity ของ Asia low นะครับแล้วจังหวะที่มันลงมาเนี่ยผมจะเห็นได้เลยว่าเอ่อตรงนี้นะครับลงมา test กับ order block ของ เอ็ม สิบห้า พอดีเลยอ่าแต่ว่าการที่ราคาลงมาแบบนี้นะครับผมไม่ได้เข้านะฮะผมไม่ได้เข้าทันทีเลยนะผมรอให้ราคาเนี่ยลงมาตรงนี้แล้ว confirm กับผมว่าเอ้ยมันเกิด setup หรือยัง ถ้ามันลงมาแล้วแล้วมันเกิด setup ต่อเนี่ยนะครับผมจะค่อยเข้าจังหวะที่ราคาเนี่ยกลับมาย่ออีกทีหนึ่งนะจังหวะที่มันย่อกลับมาเนี่ยผมถึงจะเข้านะผมจะไม่ได้เข้าอุ้ย test ปุ๊บผมเข้าเลยนะเพราะบางทีเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเอ้ยโอเค ตรงนี้มันคือ order block นะ ตรงนี้คือ liquidity นะนะครับแต่ว่ามันจะเป็น liquidity ได้จริงๆ มันจะเป็น order block ได้จริงๆ ก็คือการที่ราคาเนี่ยมันต้องเกิด setup ตรงนั้นนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ย test ปุ๊บเข้าได้เลยนะครับผมจะรอ confirm ซ้อนอีกทีหนึ่งก็เออผมก็จะใช้ time frame เอ็ม สิบห้า นะครับเป็น high time frame ของผมนะครับซึ่งใน เอ็ม สิบห้า เนี่ยผมก็จะเห็นว่าราคานะครับหลังจากที่เกิดการ test order block เกิดการ clear liquidity ของ Asia แล้วนะครับราคาก็ได้เกิดนะครับ order block นะแท่งสีดำนี้นะครับหรือว่าเกิด ซี ไอ เอส ดี นะของแท่งสีดำนี้นะครับราคาปิดเหนือปุ๊บนะครับกลายเป็น order block ทันทีเลยนะครับผมก็รอจังหวะที่ราคาเนี่ยกลับมาแล้วผมค่อยซูมลงไปดูในนี้นะครับว่าเฮ้ยจังหวะที่มันลงมาเนี่ยมันเกิด setup หรือเปล่านะครับแล้วผมจะค่อยเข้าอีกทีหนึ่งซึ่งใน เอ็ม ห้า นะครับอ่า เอ็ม ห้า ราคาเนี่ยจังหวะที่มันกลับลงมา test order block นะครับของ เอ็ม สิบห้า เนี่ยนะผมก็จะซูมลงมาใน เอ็ม ห้า ซึ่ง เอ็ม ห้า เนี่ยนะครับเราเห็นได้เลยว่าตรงนี้เนี่ยมันเกิดเป็น ซี ไอ เอส ดี นะครับอ่าเพราะว่าราคาเนี่ยได้เกิดการเคลียร์ liquidity ของ Asia Low ตรงนี้นะครับ แล้วก็ราคาได้มีการปิดเหนือกว่าแท่งตรงนี้นะครับแท่งสุดท้ายนะครับ จังหวะที่ปิดเหนือกว่าปุ๊บ ราคาก็กลายเป็น ซี ไอ เอส ดี ทันทีเลยนะแต่ว่าผมไม่ได้เข้าจังหวะนี้นะครับ ผมจะเข้าจังหวะที่สองนะครับที่ราคาเนี่ยกลับลงมา ซึ่งจังหวะที่ สอง ที่ราคากลับลงมาเนี่ยนะเราจะเห็นได้เลยว่าราคาเนี่ยก็ยังไม่สามารถนะปิดต่ำกว่า ไอ เอฟ วี จี ตรงนี้ได้ นะครับแล้วราคาก็ได้มีการเกิด เอส เอ็ม ที นะครับกับ XAU EUR นะครับหรือว่าทองคำยุโรปนะครับตรง CISD เอ็ม ห้า ตรง IFVG นะครับแล้วก็ตรงเอ่อ Order Block ของ เอ็ม สิบห้า ด้วยนะครับแต่ว่าผมก็จะซูมลงไปดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าจังหวะที่มันลงมาเนี่ยนะมันเกิด Setup อีกทีหนึ่งหรือเปล่า ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันใน เอ็ม หนึ่ง นะครับโอเค เอ็ม หนึ่ง นะครับผมจะวาดค่อนข้างเอ่อละเอียดนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าผมเข้าด้วยไม่กี่เหตุผลเองนะครับแต่ว่าผมแค่วาดให้เห็นเฉยๆนะครับว่าการไปของราคาเนี่ยนะครับมันมีอะไรที่ support กับเราได้บ้างนะครับ ว่าเอ้ยไม่ใช่ว่าราคามา CISD แล้วราคาก็ไปเลยนะครับหลังจากที่มันมา CISD เนี่ยทำไมผมถึงมั่นใจนะครับว่าราคาเนี่ยยังสามารถไปต่อได้ ก็ในโครงสร้างของ เอ็ม หนึ่ง นะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าราคาเนี่ยได้เกิดการเคลียร์ low resistance liquidity ตรงนี้แล้วนะครับแล้วราคาก็เบรกขึ้นไปนะครับจังหวะที่มันเบรกขึ้นไปเนี่ยราคาก็วิ่งกลับลงมานะครับซึ่งจังหวะที่มันวิ่งกลับลงมาเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าราคาเนี่ยก็กลับมาตรง CISD ของ เอ็ม หนึ่ง นะของแท่งนี้นะเพราะราคาแท่งนี้เนี่ยได้เกิดการเคลียร์ liquidity ตรงนี้นะครับมีการปิดเหนือกว่านะครับแล้วราคาก็ได้กลับมาตรงนี้อีกทีหนึ่งซึ่งผมไม่ได้เข้าจังหวะนี้นะครับเพราะว่าผมอยากรอดูว่าเอ้ย CISD อันนี้เนี่ยมันเคยใช้ไปแล้วเห็นไหมครับอ่าผมอยากรอดูว่าถ้าราคากลับมาเนี่ยมันสามารถส่งต่อขึ้นไปได้หรือเปล่า ซึ่งจังหวะที่มันลงมาเนี่ยนะครับแล้วมัน sideway ตรงนี้นะครับ ผมรอให้มันเบรกขึ้นไปก่อนนะครับแล้วจังหวะที่มันเบรกขึ้นไปเนี่ยมันก็เกิด เอส เอ็ม ที ด้วยอ่าซึ่งจังหวะที่เบรกขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะครับผมก็รอให้เกิด CISD อีกรอบหนึ่งอ่าตรงนี้นะครับ ราคาปิดเหนือกว่าแท่งสีดำนี้ปุ๊บ ผมก็รอให้ราคาย่อกลับมาแล้วผมมาเข้าเลยนะผมจะซอยไม้ตรงนี้นะฮะเข้าเข้าเข้านะครับ แล้วก็ เอส แอล ของผมเนี่ยจะอยู่ข้างล่าง swing low ตรงนี้นะถ้าหากราคา break swing low ตรงนี้นะครับ ผมจะค่อยรอดูจุดนี้อีกทีหนึ่ง แต่ว่าเนื่องจากราคาเนี่ยนะครับเห็นไหมเกิดการเบรกด้วยแท่งเขียวแบบแท่งใหญ่ๆนะครับ ผมก็เลยลองเออเข้าจุดนี้ดูนะครับ หลังจากที่เข้าเนี่ยเราก็เห็นได้เลยว่าราคาเนี่ยก็พุ่งไปเลยนะครับซึ่งจังหวะที่พุ่งเนี่ยผมก็เลยโอเคมั่นใจแล้วครับว่าราคาเนี่ยมีโอกาสสูงมากๆ ที่จะขึ้นไปเคลียร์ low resistance liquidity ตรงนี้ได้อีก แต่ว่าเห็นไหมครับว่าราคาเนี่ยเคลียร์ไม่หมดแล้วราคาก็ย่อกลับมา ซึ่งจังหวะที่มันย่อกลับมาเนี่ยนะผมก็จะเห็นโครงสร้างพวกนี้ครับก็คือปกติเนี่ยผมไม่ได้วาดอะไรแบบนี้ออกมานะครับ แต่ว่าผมจะวาดให้เห็นนะครับว่าทำไมผมถึงยังถือต่อนะฮะนะครับราคาได้เกิดการเคลียร์ liquidity อีกรอบหนึ่งนะครับเกิด turtle soup ราคาก็เกิด CISD อีกทีหนึ่งเห็นไหมครับ แท่งดำนี้นะครับหรือว่าเกิดเป็น order block นะครับ bullish order block ซึ่ง swing low ตรงนี้เนี่ยราคาได้มีการเคลียร์ liquidity ใช่ไหมครับ ตรงนี้จะกลายเป็น swing low ที่เป็น high resistance นะครับหรือว่าเป็น protected low นะครับเป็น swing low ที่ราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะไม่กลับมาเคลียร์แล้วนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นในโครงสร้างของ เอ็ม หนึ่ง ใช่ไหมครับ ซึ่งทุกๆการเป็นเทรนแล้วเกิดการเคลียร์ liquidity เนี่ยนะครับตัวนี้ก็จะกลายเป็น protected low เลยนะครับเห็นไหมครับราคาก็มีการส่งขึ้นต่อ ย่อกลับมาตรง breaker นะครับแท่งเขียวนี้นะครับจะเป็น breaker หมดเลยนะครับ หรือว่าใช้เป็น order block ก็ได้นะครับ ผมจะเขียนไว้ว่าตรงนี้จะเป็น institutional order flow sponsorship นะครับ หรือว่าการที่ราคาเนี่ยมีการลงมา test เสร็จแล้วก็ดีดไปเลยนะครับ คือมันเหมือนเป็น signature ของราคานะครับ ว่าเอ้ยราคาเนี่ยบ่งบอกกับเราว่าเอ้ยลงมา test เสร็จราคาเนี่ยพร้อมที่จะขึ้นต่อมากๆเลย เนื่องจากราคาเนี่ยมีแท่งเขียวขึ้นมาแบบนี้นะครับ ย่อกลับมา clear liquidity ดีดขึ้นไปนะครับย่อกลับมาคือมันมันไม่ sideway นะครับมันมันไม่เอื่อยนะครับคือทุกทีที่มันย่อกลับมาเนี่ยมันพร้อมดีดตลอดนะนะแล้วก็เห็นไหมครับราคาก็ดีดไปเลยนะฮะแล้วราคาก็เกิดแท่งเขียวต่อกันเรื่อยๆแล้วก็ราคาก็สุดท้ายนะครับก็ได้ไปเคลียร์ low resistance หมดเลยนะก็คือตรง buy side liquidity ตรงนี้หมดเลย แต่ว่าผมถือถึงประมาณ standard deviation ที่ สองถึงสองจุดห้า นะผมจะวัดตั้งแต่ low swing low ตรงนี้นะครับไปถึง swing high ตรงนี้แล้วผมก็จะเก็บแถวๆ standard deviation ที่ สองถึงสองจุดห้า นะครับ จริงเออผมก็ตั้งไว้ทั้งหมดนะครับที่ประมาณเอ่อสองจุดห้า หมดเลยนะครับเนื่องจาก setup นี้เนี่ยเป็น setup ที่ไม่ได้ว่าถือไกลมากนะครับ เป็น setup ที่ scalping เฉยๆนะครับเลยเก็บแค่ถึงสองถึงสองจุดห้า นะครับบางคนอาจสงสัยว่าเอ้ยทำไมผมถึงวัด low นี้ไป high นี้ล่ะทำไมไม่วัดจาก low นี้ไป high นี้ล่ะนะครับเนื่องจากผมใช้ low ไป high นี้เนี่ยนะครับเพราะว่ามันเกิดการเบรกแบบชัดเจนมากๆนะครับคือตรงนี้เนี่ยใช่มันมีการเคลียร์ liquidity ก็จริงนะครับแต่ว่าผมชอบจังหวะที่ราคาเนี่ยเบรกตรงนี้นะผมก็เลยวัดจาก low นี้ไป high นี้ คือเราวัดจาก low ไป high นี้ก็ได้นะครับหรือว่าวัดจาก low ไป high นี้ก็ได้ วัดทั้ง สองอย่างก็ได้นะเราก็ดูว่าเอ้ยจุดไหนมันทับซ้อนกันบ้าง ที่ผมตีตรงนี้นะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับเพราะว่าผมเห็นการเบรกแบบชัดเจนมากๆนะครับผมก็เลยตีจาก low ไป high นี้นะครับแล้วก็ยังไง target ของผมเนี่ยก็คือเหนือ buy side liquidity ตรงนี้นะเห็นไหมครับว่าราคาเบรกขึ้นไปเนี่ยราคาก็ยังเบรกต่อนะนะครับแล้วผมก็เก็บหมดเลยตรงนี้ จุดเข้าของผมนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่าอันนี้ผมจะใช้เอ่อ unlimited leverage นะครับอ่าก็เหมือนเดิมนะครับผมจะใช้พอร์ตสิบเหรียญครับเนื่องจากเป็น setup ที่ถึงแม้ว่ามันจะค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเอ้ยมันมีจุดเข้าจุดออกยังไงบ้างนะครับแต่เนื่องจากผมใช้แค่ time frame เอ็ม สิบห้า นะครับเป็น high time frame ผมก็เลยรู้ตัวเองว่าเฮ้ยมันเป็น setup ที่ค่อนข้างเสี่ยงสูงนะนะผมก็เลยเติมแค่ สิบ เหรียญนะครับแล้วผมก็เข้าจังหวะที่ผมบอกนะครับจังหวะที่สองนะครับจังหวะหลังจากที่ราคาเนี่ยเกิดการเบรกนะครับเบรกแบบแท่งใหญ่ๆย่อกลับมาเกิด ซี เอส ดี ผมก็เลยเข้าเลยนะแต่ว่าผมจะมีเติมไม้ระหว่างทางนะครับอ่าเติมไม้ก็จะเป็นเติมจังหวะที่เป็น ซี เอส ดี ครับแล้วก็ผมก็เอ่อถือนะครับถือไปถึงประมาณ standard deviation ที่สองถึงสองจุดห้า นะครับจริงๆนี้ผมก็ปิดหมดแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่ได้แคปไว้นะครับตอนนั้นผมก็แคปไว้แล้วก็สุดท้ายก็คือปิดหลังจากนี้เลย ก็เอ่อประมาณนี้ครับสำหรับ Trade Recap ของวันที่ ยี่สิบสาม เดือน เจ็ดเอ่อสองพันยี่สิบห้า นะครับของคู่ทองคำก็ถ้าหากใครชอบคลิป Trade Recap แบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับหรือว่ากดติดตามด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ The Lab Trading ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ